เอเก,อรกษรสมบูรณ์นะคะจะพาท่านมาเยี่ยมชมร้านสอสุดใจภ้าไทยซึ่งเป็นร้านจำหน่ายผ้าพื้นเมืองที่อยู่ในอำเภอเก,อรกษรสมบูรณ์นะคะผลิตภัษษณฑ์เด่นเด่นมีอะไรบ้างคะช่วงนี้มีอะไรเด่นๆที่ขายได้ดีมีผ้าขมามีผ้าขมาตัวนี้นะคะผ้ะขาขม้ามีผ้าขมาที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะแล้วผ้าขมามาทำอะไรบ้างคะ แปลรูปเป็นอะไรเป็นเกงอืมสวยนะคะอ่าที่นี่เป็นคนออกแบบใช่ไหมคะแล้วจ<ช>บไปเยี่ยมที่ไหนบ้างนะคะชแถวบ้านในแถวในชุมชนในชุมช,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 มชมนเนาะเป็นรู้สึกว่ามีมีน้องอะไรนะน้องนาเดียใช่ไหมคะที่<า>ที่ที่ไปอบรมมาเนอะเราไปอบรมกันวันนี้วัน,นนี้น้องนาเดียก็ไปเอ่อ KBO นะคะ อันนี้อันอน,อน,อน,ออนี้อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้จากการไปเรียนอะไรมานะอาโชว์ห,วหน่อยโชว์หน่อยไปเรียนออกแบบแพทเทิร์นมาอ่าได้ไหมครับไปเรียนของของใครอันนี้เป็นชุดทั้งชุดเลย,ยใช่ไหมคะที่ปเป็นแนออกแบบแพทเทิร์นมาของพัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชนจังหวัดชัาาายภูมิ เอาผ้ามาเองเอาผ้ามาเองแล้วให้ให้คุณสุดใจออกแบบตัดเย็บอย่างนี้ให้คิดราคายัางไงคะเบอร์ละ400ค่ะผ้าอ,อากาวค่ะตัวละ400ผ้าอ,อ,อาดกาวยางดีด้วยค่ะอ้สนใจสนใจมาได้นะคะที่บ้านหามแหงนะคะบอกเบอร์โทรหน่อยเดบอกเบอร์โทรศูนย์แปดหกสองสี่หกห้าห้าสองเก้าค่ะ